คุณผู้ชมขาจำข่าวชีแพนเค้กได้ไหม
เออ
วันก่อนวันนี้ที่ฉันแต่งตัวคล้ายอยู่นะนี่
ทำไมคะ
เออ
กระโปรง
ทำไมคะ
ยังไงยังไงยังไง
พลุงพลังแล้วท่านี้
อ๋อวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง 4 คูณ 100
อ๋อวิ่งขึ้นเรือ
คุณทำได้แบบเขาไหม
จากเวทีหนึ่งวิ่งไปนู่นจุด finale อยู่บนเรือแล้วขึ้นยอด
เออ
ใช
ด้วย
่
วิ่งแบบโอ้ขาสับแบบนี้เลยคุณผู้ชม
หลายคนงงเนาะตอนนั้นน่ะ
หอบนะ
หลายคนเป็นห่วงแล้วก็งงด้วยว่าทำทำไมกลัวจะเกิดอันตรายกับแพนเค้กนะแพนเค้กรีบตอบทันทีไม่ต้องห่วงค่ะการวิ่งแบบนี้แพนมีเคล็ดลับอาจจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
จริงนี่ไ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 งเออ หอบแบบนี้เลยอะ อา
ทุกคนจะบอกว่าโอ๊ยแบบกลัวว่าจะล้มจะสะดุดจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะก็ สวดมนต์ทุกวันเลยสวดมนต์ทุกวันเลย
เป็นไงคะอยากจะวิ่ง4
โอ้โฮ
คูณ 100ได้แบบแพนสวดมนต์ทุกวันสิคะ
อ๋อจะได้มีสมาธิอย่างเงี้ยเหรอในการวิ่ง
คือเหมือนจะไม่เกี่ยวแต่ก็นั่นแหละอย่างที่พี่แจ็คบอกมีสมาธิคุณผู้ชมแต่เรื่อง
เออ ค่ะ
จิต
ราวจริงๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นแพนเค้กเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าโอกาสงานแบบนี้มันไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะว่าจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้คือตอนวิ่งนี่นะคิดอย่างเดียวไม่ห่วงสวยอะไรทั้งนั้นให้ถึงจุดเป้าหมายให้แบบตรงเวลาทันโชว์พอดี
อืม ค่ะ อืม
อ๋อ
เวลามันน้อยมากคุณผู้ชมขาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำเขาบอกว่าใช้ระยะเวลาการวิ่งนะเขาจับเวลานะ
โอ้โฮ เท่าไรคะกี่วิ
เออเท่าไหร่
40 วินาที
อุ๊ย
ไม่ถึง
เท่านั้น
เก่ง
1นาทีเห
คุณผู้ชม
มาก
รอ
สับขาแตกจริงๆคุณผู้ชมทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าอะไร
เฮ้ย โอ้โฮ
ไม่ได้ว่าเหตุการณ์วันนั้นรับงานมาแล้ววิ่งเลยเขามีการซ้อม
ค่ะ อ๋อซ้
อ๋อซักซ้อมกัน
ก่อนงานจริง
อมซ้อมหลาย
ก่อน
และคนที่ช่วยดูแล
รอบ
support ทุกอย่างคือพี่หมีค่ะ
อ๋อสาม
สามีสุดที่รักมาช่วยจับเวลาช่วยดูน้องแพนตอนซ้อมช่วยดูเส้นทางว่ามีอะไรเกะกะละลานขาเขาหรือเปล่าไม่มีในอนาคตถ้ามีงานแบบนี้เข้ามาแล้วต้องวิ่งแบบนี้อีกจะพยายามทำสถิติ
ี เก่งเนาะ อืม อะฮ
โอ้ย
ครั้งนี้40วิครั้ง
ะ
เออ
หน้าจะเอาให้มันน้อยกว่านี้
โอ้
โอ้โฮ
นะอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงแพนเค้กนักวิ่ง4
ย
คูณ 100ค่ะ
อืม
คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์การทำงานที่ เราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าแพนไม่คาดคิดเลยว่าแพนเราต้องอยู่ในแบบในสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ในชุดที่แบบเป็นสุ่มกระโปรงอะไรเงี้ยแต่หน้าไม่สวยเลยตอนวิ่ง <laughs> ถกกระโปรงขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเราต้องเตรียมผ้าใบให้พร้อมผ้าใบใส่ขึ้นเวทีกับผ้าใบเตรียมวิ่งก็ต้องเป็นคนละคู่กันอะไรอย่างเงี้ยตอนตีโค้งตรงบันไดขึ้นมาจะไปหัวเรือนะบอกว่าหายใจเฮือกใหญ่มากเลยแล้วก็แบบโอ๊ยแล้วก็ต้องเดินไปหายใจพักหายใจอีกสักแป๊บหนึ่งมีเวลาแค่แป๊บเดียวแล้วก็ออกไปร้องต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าโชว์เนี่ยมีการซักซ้อมมาอย่างดีดูแลเรื่องความปลอดภัยมาแล้วนะคะอ่ะไม่เป็นไรสบายใจหายห่วงรอบหน้าถ้า
อืม อืม
ใช่ใช่
มีวิ่งอีกก็วิ่งได้
เออ
อ๋อ
ส่วนเรื่อง baby หลายคนอยากรู้เหมือนกันเพราะแต่งงานมาพักใหญ่แล้วเนาะแพนเค้กก็บอกว่าขอโฟกัสที่การทำงานเป็นหลักก่อนค่ะคุณพี่เพราะว่าถ้ามี baby ตอนนี้มันจะวิ่งไม่ทันมันจะวิ่งไม่ได้อ่ะไม่ใช่เธอบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งเวลางานไม่ลงตัว
นี่งาน เออค่ะ
ที่สำคัญคือยังไม่เห็นภาพตอนแบบแพนตั้งท้องเลยค่ะแพนยังไม่มี
อืม
moment นั้นในหัวเลยหรือแบบเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ก็แอบสนใจในเรื่องของการฝากไข่อยู่เหมือนกันแต่ใดๆก็คือตอนนี้ยังไม่มีรับงานได้แบบสบายๆค่ะ
ค่ะ อื ม อ้อ